哎呦，
Giờ này thư luôn rồi.
สวัสดีครับ วันนี้จะมาเที่ยวครับ อืม อืม มาเที่ยวครับวันนี้ เที่ยวตลาดครับ ย่างปีกไก่ครับ อร่อยมากเลยครับ จะมากินข้าวเที่ยงครับวันนี้มาเที่ยว มากินข้าวครับ ข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยง ไปบ้านครับ จะไม่เที่ยวตลาดนะครับ ดูเขาขายของแล้วก็ ขายผลไม้ ขายผักครับ เที่ยวตลาดนะครับ ผึ้งป่าครับ
เนี่ยพ่อแม่ มาตะกี้นี่นะ งามนั่นน่ะแม่ เขาเขาเอาอย่างนี้
งามมากเลยครับ
แม่เจ็ดสิบสองบาทของขีด
ขีดละสี่สิบบาท
มันนี่ก็งาม เออแปดสิบห้าแปดสิบอ่ะ แปดสิบห้า อันนี้เหรอแอป แอปอย่างไทยไหน
ลูกชิดแล้วก็ไหว
ฮะ หายไปไหนเหรอ
ปลาบอกอยู่ในนี่เจ้าปลากี้นะเจ้า
อันนี้ปลาครับ
นี่น้ำขึ้นหลาน
เขาปล่อยเขาใกล้ปีใหม่นะเขาปล่อย เอากะจะ
ซื้อไก่ก็ซื้ออ้อเป้านี่ไปกินกันเด้อ
แรกประเดิม
กล้วย
แมงจ้อนไผ่สอนมาอันนี้แมงจ้อน
มะม่วงก็แตงโม
โอ้แล้วเบอร์หยัง
อันนี้เห็ดครับ แตงกวามะเขือเทศก็มะนาว มะม่วงครับ สวยน่ากินมากเลยครับ ไข่ผักครับแล้วก็ต้นหอมผักชีกะหล่ำ ถั่วฝักยาวแล้วก็ มะนาว ไข่แกงครับ นี่ก็ปลานิล เที่ยวตลาดนัดครับ น่ากินมากเลยครับ
ปาด
อันนี้ใส่เอาแหนบมันไว้ตำ
ไข่ ไข่มดแดง
อืม
ขายอย่างไร
แก้วเสาห้าเจ้า
แค่สาหา
ตลาดนัดครับ เขามาเที่ยวตลาดนัดเยอะนะครับ ซื้อกะหล่ำแล้วก็พริก ไปกิน
ไข่นึ่งข้าวไก่ละสิบบาทสิบบาทนะเจ้า
เนื้อหมูครับ แล้วก็เนื้อวัว สวยมากนะครับเนื้อ
วัวเนื้อควาย
เนื้อวัวแล้วก็เนื้อควาย อันนี้เหฟางครับ พาเรามาเที่ยวหาดเย็นๆครับ เดินไปดูว่าคนเยอะไหม ตลาดขายของครับ
没有鸟，鸟我鸟弄啊，
หาดเย็นๆครับ
鸟么鸟弄啊。
คนมาเยอะแล้วครับ ตอนนี้ประมาณ บ่ายสามกว่าๆแล้วครับ
不叫啊。
คนเยอะนะครับวันนี้ ช่วงบ่ายแล้วครับ ประมาณบ่ายสามโมงกว่าๆ ต้นไทรครับ ต้นใหญ่นะครับ สองต้น วันนี้มาเที่ยวหาดเย็นๆครับ สนุกมากครับวันนี้มา เที่ยวหาด มาเที่ยวหาดเย็นๆครับ มากิน ส้มตำ ตำปูปลาร้าครับวันนี้
เออมึงแพ้ปลาร้าหรือเปล่าวะ แพ้ปลาร้าเหรอ
เซ่มากครับ
เอาก็แพ้ปลาร้าเลยเลยจะมาเออ ที่แค่เป็นนอกรถไทยที่แค่จะนอกรถไทย น้ำผัง เดี๋ยวจะใจเอ้ไทยไทยจานนาทีนะ ต้องไล่เออ ได้ยัง